กติภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สรันพัฒน์นะคะคุณผู้ชมคะในปีนี้การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมทั่วโลกเติบโตเร็วกว่าความต้องการใช้ไฟฟ้านะคะนับว่าเป็นความก้าวหน้าด้านพลังงานหมุนเวียนที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้มากกว่าถ่านหินเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะโดยภาพรวมแล้วค่ะการผลิตพลังงานจากตัวพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็โอ้โหถือว่าเพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติศาสตร์ถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันค่ะพลังงานลมเนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยภาพรวมค่ะทั้งสองแหล่งพลังงานนี้เพิ่มขึ้นมากกว่าพลังงานไฟฟ้าที่มีความต้องการใช้ทั่วโลกนั่นหมายความว่าโลกของเรานะคะกำลังก้าวหน้าไปสู่จุดที่สามารถลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลได้แล้วโดยนักวิเคราะห์อาวุโสด้านไฟฟ้าขององค์กรด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงานสะอาดทั่วโลกหรือว่า เอมเบอร์ กล่าวว่าตัวเลขเหล่านี้ค่ะแสดงให้เห็นถึงพลังงานหมุนเวียนที่สามารถเติบโตได้ทันกับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกนะคะ ขณะเดียวกันค่ะการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิลทั่วโลกนั้นลดลงค่ะนอกจากนี้นะคะมีการเปิดเผยว่าจีนได้มีการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์และก็ลมขึ้นมาใหม่จำนวนมากสามารถลดการผลิตไฟฟ้าจากฟอสซิลได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนในอินเดียค่ะมีการเติบโตของพลังงานแสงอาทิตย์และก็ลมสูงเป็นประวัติการณ์เลยนะคะแซงความต้องการที่มีการใช้ไฟฟ้าเนี่ยสูงขึ้นส่งผลให้มีการปล่อยคาร์บอนหรือว่าลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยน้อยลงค่ะในทางตรงกันข้ามนะคะพบว่าสหรัฐมีความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยเร็วกว่าความต้องการพลังงานสะอาดส่งผลให้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่สูงขึ้นขณะเดียวกันฝั่งยุโรปค่ะมีการชะลอตัวนะคะทำให้หลายประเทศค่ะต้องหันกลับมาใช้ถ่านหินและก็แก๊สธรรมชาติมากขึ้นในครึ่งปีแรกค่ะ